สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เจอกันหลังหวยออกพี่น้องครับ 16 ธันวาคมนะครับ ผิดพลาดประการใหญ่เลยพี่น้องครับนะหวยออกแบบนี้พี่น้อง ก็วันนี้พี่น้องครับ พาพี่น้อง FC มาดูดอกชวนชมกันพี่น้องนะครับ ส่วนจะเป็นดอกอะไร ถ้าจำได้ก็จะบอกไปนะครับพี่น้อง สำหรับชวนชม ที่กำลังบานพี่น้องครับ แล้วก็โน่นอีกพี่น้อง 4-5 ต้นนะครับ ที่แยกออกไปเพื่อ บำรุงนะครับบำรุง ดูแลเป็นพิเศษพี่น้องนะครับเพราะว่าไม้เป็นไม้ที่กำลัง เอาลงปลูกพี่น้องรากเขายังเดินไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้อง FC เดินดูดอกชวนชมกันนะครับพี่น้อง สีไหนเป็นสีไหนนะครับ สำหรับการทำดอกพี่น้องครับมันยากนิดนึงพี่น้องนะครับเรามือใหม่ ชวนชมออกดอกดีพี่น้องครับนั่นก็คือ ยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์พี่น้องครับแต่ว่าเป็นดอก ชวนชมที่เขาเอาไว้ทำต่อนะครับ อันนั้นปลูกแป๊บเดียวก็ออกดอกแล้วพี่น้องดอกใหญ่ด้วยนะครับดอกชั้นเดียวนะครับ แต่วันนี้จะพาเดินดูดอกไม้ในสวนพี่น้องครับ ก็ใช้เวลาไม่มากพี่น้องนะครับเพราะว่าอยู่กันสองคนกับหลานชายนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูกันนะครับพี่น้องครับไปกันเลยพี่น้องนะครับผม ดอกนี้เป็นดอกของยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์นะพี่น้องครับ มี5กลีบเหมือนกันแต่เป็นดอกชั้นเดียวนะพี่น้อง นะครับ ต้นเล็กๆพี่น้องครับต้นไม่ใหญ่นะครับนี่ อยู่ในถุงดำอยู่ เวลาเขามีดอก ก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องนะครับ ดอกมาไวมากพี่น้องครับสำหรับไม้ที่เอาไว้ทำต่อนะครับ นี่ ถ้าปลูกไว้ดูสวยงามเราจะต้อง จัดการระบบ โครงสร้างของต้นไม้ให้ดีนะครับ อันนี้เป็นยักษ์ญี่ปุ่นผสมฮอลแลนด์นะครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปดู ดอกหอมมะลินะครับเป็นไม้ที่กำลังสมบูรณ์มากพี่น้องครับนะแต่ว่าดอกเขายังไม่บานพี่น้องนะครับผม นี่เป็นดอกหอมมะลิพี่น้องนะครับ เชิญชมที่อุดมสมบูรณ์ดีเหลือเกินพี่น้อง ช่อดอกมาทุกกิ่งพี่น้องครับมาทุกกิ่งเลยนะครับ ดอกหอมมะลิเวลาให้ดอกก็ให้เยอะมากนะครับใบสวยด้วยพี่น้องครับเห็นไหม ใบแข็งเขียวนะครับนี่ อันนี้ก็เริ่มบานแล้วพี่น้อง แบบนี้แหละพี่น้องครับดอกหอมมะลินะครับมีเหลืองมีขาวมีชมพูนะครับ ปะปนกันไปพี่น้อง สวยมากพี่น้องครับ ไม้มันสมบูรณ์พี่น้องนะครับ ส่วนมุมนี้พี่น้องนี่ ดอกเสียอีกแล้วนะครับดอกเสียพี่น้อง อันนี้เป็นขาวนำโชคพี่น้องครับดอกขาวนำโชคนะครับไม้ที่โดน ต้นไม้เขาโค่นใส่พี่น้องครับต้นเขาอาจจะ ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่พี่น้อง นะครับเห็นไหม แต่ว่าเขามีดอกพี่น้องครับดอกเขามาละ อันนี้เป็นดอกของขาวนำโชคพี่น้องนะครับ นี่รอให้เขาบานดีๆก่อนพี่น้องนะครับดอกนี้เสีย ดอกขาวนำโชค ขาวจนกล้องจะจับไม่ได้พี่น้องนะครับ ส่วนต้นนี้พี่น้องครับนี่ดอกก็เริ่มมาละพี่น้องเสียดาย ดอกมันมาไม่พร้อมกันพี่น้องนะครับ รอให้ผมเลี้ยงเอากิ่งก่อนพี่น้องครับกิ่งมันยังเล็กอยู่พี่น้องด้านในนะครับนี่ นี่กิ่งนี้เล็กๆเองพี่น้องนะแต่ว่าดอกเขามาแล้วนะ อันนี้ดอกมาแล้วพี่น้องครับแต่ก็ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะครับ11สี ด้านนี้ก็ร่วงโรยแล้วพี่น้องเนี่ย ร่วงโรยแล้วนะครับ เป็นชวนชม11สีพี่น้องครับ ดอกเริ่มมาแล้วนะครับ ก็จะมีดอก อันนี้ดอกอะไรเนาะนี่เนาะครับผมนี่พี่น้องครับ สีขาวโพลนเลย อยู่ในต้นเดียวนะครับ ก็มี ปะปนกันไปพี่น้องนะครับ อันนี้บาร์บี้ ยังไม่บานพี่น้องนะครับ ส่วนบานแล้วก็ มายาครับอันนี้เป็นมายาพี่น้องครับ ดอกเล็กเองนะครับเพราะว่าไม้มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่พี่น้อง กิ่งเขายังเล็กอยู่ครับ เขาก็เลย ดอกเขาเลยไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ส่วนดอกใหญ่ๆกิ่งเขาก็ใหญ่พี่น้องครับลำต้นเขาแข็งแรงกิ่งเขาแข็งแรงพี่น้องนะครับ นี่อย่างต้นนี้ก็ไม้สมบูรณ์พี่น้อง นะครับ ที่ผมเคยลงให้ดู อันนี้ก็บาร์บี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ไม่หงเหินก็ แดงจักรพรรดิ <laughs> ผมจำไม่ได้พี่น้องครับ ส่วนหวานเย็นพี่น้องครับเสียหมดแหละนะครับนี่เสียหมดแล้ว เสียหมดพี่น้องนะครับนี่ เสียหมดเลยนะครับถ้าเราไปใส่ถุงไว้พี่น้องครับจะมีตัวหนอนครับ แบบนี้ หนอนจะออกมาพี่น้อง อันนี้หงเหินพี่น้อง หงเหิน ดอกหงเหินนะครับผม ชวนชมก็ <coughs> รดน้ำบ้างไม่ได้รดบ้างพี่น้องนะครับ บางเจ้านะพี่น้องครับเขาจะรดน้ำทุกวันเลยพี่น้องนะครับ เขารดทุกวันเลยชวนชมนี่ เขาไม่ได้ปล่อยไว้นะพี่น้อง แต่ว่าเขามีวิธีรดของเขาพี่น้องครับรอบแรกเขาจะรดผ่านไป และกลับมา รดอีกครั้งหนึ่งสองรอบ แต่บางเจ้านี่รดทุกวันเลยพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูแดงจักรพรรดิกันพี่น้องครับจะได้เอามาเทียบดูกับดอกนี้พี่น้องนะครับ นี่พี่น้องครับแดงจักรพรรดิพี่น้องนะครับแดงจักรพรรดิ ถ้าเราเทียบกับหงเหินก็หงเหินเขาจะสีเข้ม พี่น้องครับนี่สีเขาเข้ม และจะมองดูเหมือนจะออกม่วงๆหน่อย นะครับนั่นแสดงว่า ดอกนี้พี่น้องครับนี่ก็คือแดงจักรพรรดินะครับนี่ไหมเหมือนกันเลยพี่น้องครับ ต้นนั้นนะครับพี่น้องครับกับต้นนี้ นี่เหมือนกันนะครับ แดงจักรพรรดินะครับผม ก็เริ่มมีดอกแล้วล่ะนะครับไม้มันโดน ต้นไม้มันโค่นใส่นะครับแดงจักรพรรดินี่ ร่องรอยบาดแผลที่ผมตัดแต่งใหม่พี่น้อง นะครับ มืดค่ำแล้วพี่น้องครับผม ส่วนด้านนี้พี่น้องครับก็มีไม่กี่สีพี่น้องนะครับเฟอร์รารี่ก็กำลังบาน ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นแม่นะครับต้นแม่เขาพี่น้อง นี่บาร์บี้ครับผม เป็นบาร์บี้นะ นี่ครับพี่น้องครับ บาร์บี้รวยจังเลยก็กำลังจะบานพี่น้องรวยจังเลย เดี๋ยวผมจะพาไปดูดอกรวยจังเลยพี่น้องครับ นี่ก็บาร์บี้เหมือนกันบาร์บี้ ส่วน ต้นนี้พี่น้องครับดอกนี้เป็นดอกของปทุมมาพี่น้อง ปทุมมา นี่นะครับดอกปทุมมาพี่น้องครับ หวานเจี๊ยบนะครับผม ไปครับพี่น้องครับจะพาไปดูดอก รวยจังเลยนะครับผม นี่ครับพี่น้องด้านนี้ครับมี5ต้นพี่น้อง ผมมาออกมาดูแล เป็นพิเศษหน่อยครับเอามาวางไว้ในพื้นแหละพี่น้องครับ รากยังไม่เดินดีเท่าไหร่พี่น้องนะครับ อันนี้6สีพี่น้องครับ6สีต้นเล็กๆแหละพี่น้อง ก็มีดอกบาร์บี้ออกมาแล้วนะครับเนี่ย เป็นไม้นั่งแท่นด้วยกาวร้อนพี่น้องนะครับ บาร์บี้ นะครับผม นี่ก็ต้องดูแลพี่น้องและนี่ ต้นนี้ก็ต้องดูแลเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ รากเขายังไม่เดินดีเท่าไหร่พี่น้อง สวนรวยจังเลยพี่น้องครับนี่ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้พี่น้อง อันนี้นะครับนี่ ก็ไม้นั่งแท่นเหมือนเดิมพี่น้องครับนั่งแท่นโดยกาวร้อนนะครับ นี่เป็นดอกรวยจังเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็พอได้ดูพี่น้องนะครับ ไม้ยังไม่แข็งแรงพี่น้อง ต้องดูแลอีก สักพักหนึ่งพี่น้องครับเขาถึงจะแข็งแรงกว่านี้นะครับ เพราะว่ากิ่งเขายังไม่แตกเท่าไหร่พี่น้องเลย เป็นแบบนี้พี่น้องครับ บางทีผม ถ้าผมมีกิ่งเยอะผมตัดทิ้งหมดแหละพี่น้องนี่ ผมจะตัดออกเลยผมเอามานั่งแท่นใหม่ กิ่งมันไม่แตกพี่น้องนี่เห็นไหมกิ่งมันไม่แตกให้ มีกิ่งเดียวเลยยาวๆ นะครับ ไปแล้วครับผม น้องครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับผมนี่ ไปด้วยรวยจังเลยนะครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ